สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างวินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมก็มีรถมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วนะครับนะเป็นกระบะ isuzu นะ นะครับเป็นตัว TFR นะครับคันนี้ อ่ารถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับนะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนนะครับอยากจะดูจังหวัดไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะเพราะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มซื้อขายนี้นะครับในกลุ่มนี้นะ เพราะอยู่อยู่ มีในคนในกลุ่มครับอยู่เยอะนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆอยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะครับก็สามารถเข้ามาใน ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะสามารถเข้ามาได้นะ นะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ทั่วประเทศนะครับในกลุ่มซื้อขายรถมือสองนะ นะครับก็ถ้าใครอยากจะเข้าสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดึงเข้าเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนะครับที่จะเข้ามาหลอกนะ เนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูรถ คันนี้เลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวไป ก็นี่นะครับเป็น isuzu นะคันนี้เป็นกระบะแคปนะครับนะ เป็น isuzu TFR นะคันนี้ นี่ครับป้ายทะเบียนครับบนห้าสามเก้าห้านะครับเป็นป้ายจังหวัดเชียงรายนะคันนี้นะครับ อืมเป็นป้ายจังหวัดเชียงรายนะเป็นรถคันสีขาวนะคันนี้ สภาพ โดยรวมโอเคนะครับคันนี้สวยมากนะ อ่าเดี๋ยวพามุดดูใต้ เครื่องสักนิดหนึ่งนะครับนี่นะ พยายามมุดดูให้เพื่อนๆ จุดที่รับตาผมก็จะสามารถ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกันจะๆเลยนะนี่นะครับจะพยายามถ่ายละเอียดละเอียดนะ คันนี้ อันนี้พวงมาลัย power นะครับคันนี้แอร์โอเคเลยแอร์มีด้วยนะคันนี้นะครับ สีก็พอใช้ได้นะครับสีสวยเลยคันนี้สีเดิมๆนะครับนี่นะ สามารถวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเนาะคันนี้เพราะว่าเจ้าของรถเขาก็ ใช้งานปกติอยู่นะครับเดี๋ยวพอจะมาพามาดูคัสซีต่างๆนะนี่ครับจะก้มมาดูนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับ พยายามมุด ให้เพื่อนๆได้เห็นจะๆกันเลยทีเดียว ยอมเปื้อนนะครับยอม มุดให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ขอแค่กำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอสักครั้งก็พอครับ นะครับ ก็ผมจะพามุดดูตาม ซอกหลืบต่างๆนะครับ นี่นะอืม เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปคันใหม่ๆแบบนี้นะ ให้กด ติดตามไว้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าครับ มุดดูคันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขามุดกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ช่องนี้ มุดแบบนี้ประจำนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูภายในนิดนึงนะ อันนี้พวงมาลัย power นะ พวงมาลัย power เลขไมล์นะครับ สี่แสนหกพัน ห้าสิบ นะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับนี่นะ ไฟตามต่างๆ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว มีนาฬิกาให้ด้วยนะคันนี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้ นะครับ แอร์โอเคเลยคันนี้คอนโซลสภาพดีนะ แอร์ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะ ตามเบาะต่างๆก็ โอเคอยู่นะไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนะครับ รถอันนี้เจ้าของเขาใช้อยู่นะครับ เบาะดีอยู่นะครับคันนี้นะ เบาะเดิมๆนะ นี่กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ กระจกก็โอเคอยู่นะมีรอยแตกอะไรนะครับพยายามถ่ายให้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์สักนิดนึงนะครับ <coughs> นี่นะครับหม้อน้ำนะนี่เปิดหม้อน้ำอยู่นะครับนี่นะ น้ำไม่ดันนะครับคันนี้นะครับน้ำวนปกตินะ อืมครับ เครื่องโอเคนะ รีวิวใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อืม น้ำวนปกตินะ เครื่องดีครับ เดินเบานิ่ง ไม่สะดุดนะครับคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายนะ แห้งๆเลยทีเดียวนะครับมาดู นี่ครับ ตามแผ่นเพจต่างๆนี่ยังมีอยู่เลยนะครับ เพื่อนอยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่ครับเครื่องเดินเบานิ่งเลยครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อยู่อำเภอเมืองนะครับ ก็คันนี้นะครับ เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามารถโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะ นะครับ แล้วเขาเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนนะครับ ยังไงกดติดตามไว้นะ เพื่อไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ สำหรับใครอยากจะเข้ากลุ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับ นะ เอ่อฝากกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ